จีนประสบกับความสำเร็จในการทดลองรถไฟบรรทุกสินค้ารุ่นใหม่ในเส้นทางซั่วหวง ซึ่งสามารถขนส่งสินค้าน้ำหนักมากเป็นที่สุดของจีน โดยบรรทุกได้ถึงกว่า สามหมื่น ตัน รถไฟขบวนนี้ประกอบด้วยหัวรถจักร สี่ หัว สามร้อยยี่สิบสี่ ตู้ขบวนบรรทุกสินค้า ความยาวทั้งหมด สี่พันแปดสิบแปด เมตร บรรทุกสินค้าได้น้ำหนักรวม สามหมื่นสองพันสี่ร้อย ตัน ทำลายสถิติยาวที่สุดและหนักเป็นที่สุดของจีน ทางรถไฟซั่วหวงเชื่อมฐานผลิตถ่านหินของมณฑลซานซีกับท่าเรือหวงหัวของมณฑลเหอเป่ย เป็นช่องทางขนส่งถ่านหินใหญ่เป็นอันดับที่สองของจีน รถไฟขบวนนี้เดินทางจากเมืองชางโจวของมณฑลเหอเป่ยไปถึงท่าเรือหวงหัวใช้เวลาประมาณ สาม ชั่วโมง รถไฟเป็นรูปแบบสำคัญของการขนส่งถ่านหินของจีนมาโดยตลอด ครองสัดส่วนมากกว่าร้อยละหกสิบ ตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ เป็นต้นมา จีนเริ่มทดลองใช้ทางรถไฟน้ำหนักบรรทุกสูง ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง ทางรถไฟบรรทุกสินค้าน้ำหนักสูงได้เริ่มเปิดเดินรถอย่างเป็นทางการ ปัจจุบันทางรถไฟขนส่งถ่านหินของทั่วประเทศจีนมีระยะทางรวมแล้วกว่า ห้าพัน กิโลเมตร